คลิปนี้ก็มาดูเรื่องราวของชาวลัคนาราศีเมถุนกันบ้างนะครับทุกคนในช่วงเดือนกันยายนนะครับ อันนี้เป็นการพยากรณ์ล่วงหน้าเลยนะ ดูเอาไว้เป็นแนวทางนะครับ ในช่วงเดือนกันยายนนะชาวเมถุนจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ เริ่มตั้งแต่ดาวปีกันก่อนเลยนะ ดาวปีก็คือดาวมฤตยูนะดาวที่อยู่กันเป็นปีๆนะ อยู่ในภพเรือนวินาศนะเกี่ยวกับเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรที่เราทำปกปิดซ่อนเร้นเอาไว้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ความลับที่เรามีอยู่ก็อย่า เก็บไว้ให้ดีๆนะอย่าไปคุยให้ใครฟังอย่าไปทำอะไรเพราะว่าความลับในช่วงนี้มันมีโอกาสเปิดเผยอะไรที่ ปกปิดซ่อนเร้น นะครับมีโอกาสที่จะถูกเปิดเผยได้นะครับเพราะฉะนั้นชาวเมถุนทำอะไรไว้หรือไม่ทางที่ดีนะอย่ามีความลับเลยดีกว่านะทำอะไรก็เปิดเผยไปเลยนะครับไม่ต้องไปปกปิดนะ จะได้สบายใจนะครับ มาดูดาวเสาร์กันบ้างนะทุกคนดาวเสาร์นะดาวเสาร์เป็นดาวเกี่ยวกับภพมรณะนะไปอยู่ในภพเรือนสุภะ ก็เกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่ก็ได้นะครับญาติผู้ใหญ่ คุณพ่อนะครับคนที่เราดูแล มีเกณฑ์เจ็บป่วยนะมีเกณฑ์เจ็บป่วยเพราะฉะนั้น ชาวเมถุนคนไหนนะที่ดูแลญาติผู้ใหญ่อยู่ ก็ดูแลท่านให้ดีๆในช่วงนี้นะครับอย่าให้มีปัญหาเกี่ยวกับเจ็บไข้ได้ป่วยนะ แล้วก็เกี่ยวกับการเดินทางด้วยนะครับ ใครที่มีเกณฑ์การเดินทางบ่อยๆในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวัง นะต้องระมัดระวังนิดนึงนะขับรถขับไปก็อย่าประมาทนะครับเดินทางอะไรก็ ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้ก็ เพื่อเป็นความสบายใจด้วยเนาะ แล้วก็ดาวราหูไปอยู่ในภพเรือนกัมมะ ตรงนี้เกี่ยวกับหน้าที่การงานนะการงานของชาวเมถุนเนี่ยค่อนข้างที่จะเติบโตก้าวหน้า มีผู้ใหญ่ คอยให้การสนับสนุนนะ นอกจากผู้ใหญ่แล้วก็ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เราดูแลนับถือนะครับอยากให้การสนับสนุนเกี่ยวกับการงานของชาวเมถุนนะให้เติบโตก้าวหน้าดีนะครับ แล้วก็ พฤหัสนะดาวแห่งการงานเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนวินาศไอ้ตรงเนี้ย การงานของชาวเมถุนมีโอกาสเปลี่ยนแปลงแบบปุบปับฉับพลันเลยนะใครที่ไม่เคยทำออนไลน์ใครที่ไม่เคยทำเกี่ยวกับต่างประเทศนะครับ มีโอกาสนะบางคนก็มีโอกาสเปลี่ยนงานจากเบื้องหน้าไปอยู่เบื้องหลังนะทำงานอยู่ที่ลับๆอยู่ในห้องลับๆทำงานอยู่ใน เบื้องหลังของตัวเองนะอาจจะมีลูกน้องหรืออาจจะมีทีมงานคอยออกหน้าแต่เราก็จากอยู่เบื้องหน้าก็ย้ายมาอยู่เบื้องหลังก็เป็นได้ นะในช่วงที่ดาวอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ แล้วก็ ดาวพฤหัสอีกภพหนึ่งนะก็มาจากภพเรือนปัตตนิ นะครับก็อาจจะมีทีมงานอาจจะมี เกี่ยวกับคนรักคู่ครองมาช่วยเราด้วย ในหน้าที่การงานนะครับ อยู่ทำงานด้วยกัน อยู่เบื้องหลังด้วยกันนะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้นะ ทีนี้มาดูเรื่องราวของดาวที่โคจรกันเป็นเดือนๆกันบ้างนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ตี๋เริ่มตั้งแต่ดาวประจำตัวของชาวเมถุนเลยนะ ดาวประจำตัวของชาวเมถุนก็คือดาวพุธนะดาวพุธในตำแหน่งราศีสิงห์เนี่ยเขาได้มหาจักรแล้วก็ราชาโชคด้วย นั่นหมายความว่าดาวพุธมีความเข้มแข็งนะชาวเมถุนเนี่ย ช่วงนี้อาจจะเดินทางบ่อยหรือไม่มีการพบปะพูดคุยเจรจาสื่อสารมีการเรียนการศึกษามากขึ้น ซึ่งการกระทำอะไรพวกนี้มันทำให้ได้มาซึ่งเกี่ยวกับผลประโยชน์ นะยิ่งเดินทางยิ่งได้ยิ่ง พูดคุยยิ่งได้ นะยิ่งมีการศึกษาพัฒนาตัวเองยิ่งได้นะครับเกี่ยวกับผลประโยชน์เกี่ยวกับเงินทองได้มากขึ้นด้วยนะครับ ดาวศุกร์นะดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนภพ ปุตตะนะปุตตะไปอยู่ในเรือนพันธุก็มีเกณฑ์ที่จะทำบ้านทำรถทำให้มันดีขึ้น นะหรือไม่ใครที่มีครอบครัวแล้วแต่ยังไม่มีทายาทตรงนี้ก็มีโอกาสเติบโตได้ มีโอกาสที่จะมีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นนะครับใครที่มีบ้านมีรถแล้วก็มีโอกาสที่จะทำให้ดีขึ้น นะ การเงินการอะไรก็จะใช้ไปกับเรื่องติดต่อสื่อสาร นะครับเกี่ยวกับยานพาหนะเกี่ยวกับรถบ้านที่ดินบุตรหลานบริวารนะครับ ทำให้ดูดีขึ้นตกแต่งให้สวยขึ้น นะเกี่ยวกับการศึกษานะชาวเมถุนในช่วงเดือนนี้ก็จะวนๆอยู่ตรงนี้นะครับ แต่อย่าลืมนะอย่าลืมระวังเกี่ยวกับการเดินทางที่พี่ตี๋บอกไว้นะแล้วก็ญาติผู้ใหญ่นะดูแลสุขภาพท่านแล้วก็ระวังเรื่องของการเดินทางด้วยในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางค่อนข้างบ่อย นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความรักกันบ้างนะครับความรักของชาวเมถุนก็คือดาวพฤหัสนะ ช่วงนี้ดาวพฤหัสมีดาวเกตมาอยู่ร่วมลัคนาด้วยก็เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ นะ คนรักคู่ครองอาจจะมีเซนส์นิดนึงนะเราทำอะไรผิดไว้ก็ต้องระมัดระวังนะเดี๋ยวเขาจะจับได้เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอย่าไปมีความลับเลยนะครับ หรือไม่คนรักคู่ครองอาจจะ มีเหตุให้ต้องห่างกัน อาจจะไปต่างจังหวัดอาจจะไปท่องเที่ยวไปทำบุญนะครับเดินทางไป หา ถิ่นสงบสติอารมณ์นะครับทำบุญทำอะไรให้สบายใจในช่วงนี้ก็เป็นได้นะครับ การงานพี่ตี๋ว่าไปแล้วนะการงานของดาว ของชาวเมถุนนะดาวพฤหัสนะอยู่ในภพเรือนวินาศก็มีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงโยกย้ายงานนะการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทำในสิ่งที่ไม่เคยคิดไม่เคยทำก็ได้นะเพราะฉะนั้น ในช่วงนี้ก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ชาวเมถุนอาจจะได้ลองทำอะไรใหม่พบปะสังคมใหม่ๆพบปะเพื่อนใหม่ๆนะครับเพื่อเป็นการพัฒนาตัวเองแล้วก็พัฒนาทางด้านรายได้ด้วยนะครับ ก็เป็นภาพรวมของชาวเมถุนในช่วงเดือนกันยายนนะครับ ก็ดูดวงให้สนุกนะแล้วก็มีสติในทุกวันทุกวันก็จะเป็นวันของเรานะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ ในราศีต่อไปนะ ราศีนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับทุกคนสวัสดีครับ